สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเพจ โตโยต้าโปรดี นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมรถ Revo 2.4 Z Edition ตัว Mid นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 4 ประตูครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นโดยที่กระจังหน้าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัดด้วยช่องรับอากาศของเครื่องยนต์เป็นสีดำเงานะครับ ด้านล่างตกแต่งด้วยสีดำ Piano Black เหมือนกันครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ และเป็นไฟแบบ LED ด้วยครับ ด้านข้างของตัวรถจะ ตกแต่งด้วยสติกเกอร์ Z Edition และ โลโก้ Hilux ครับ มือจับจะเป็นมือจับแบบโครเมียมนะครับ กระจกมองข้างจะครอบด้วยฝาครอบโครเมียมครับ ล้อแม็กมาพร้อมกับล้อขนาด 17 นิ้วนะครับ สีของล้อแม็กจะเป็นสีเทานะครับ เคลือบด้วยสีเงานะครับ สวยงามมากครับผม ด้านท้ายรถนะครับ มาพร้อมกับไฟเบรกแบบ LED นะครับ ส่วนไฟถอยหลังและไฟเลี้ยวจะเป็นไฟหลอดอยู่นะครับ ด้านล่างตกแต่งด้วย Piano Black เหมือนกันครับ สวยงามครับ ท้ายรถจะมีโลโก้ของ Toyota Hilux และ Revo อยู่ครับ ด้านกระโปรงท้ายนะครับ อันนี้เราติดในส่วนของกระบะไลเนอร์มาให้แล้วนะครับ มีขนาดกว้างขวางครับ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ Z Edition นะครับ สติกเกอร์ประจำรุ่นเลย เสาอากาศเป็นแบบหางหนูนะครับ สามารถพับลงได้ครับ เรามาดูด้านในของตัวรถกันนะครับ ด้านขวามือนะครับของประตูเนี่ยจะเป็นตัวควบคุมทั้งในส่วนของ กระจกมองข้าง แล้วก็ ในส่วนของการปรับกระจกมองข้างด้วยครับ สำหรับเบาะหุ้มภายในจะเป็นเบาะผ้านะครับ ตัวนี้จะระบายอากาศดีครับ ไม่ร้อนเวลานั่งเวลาขับขี่นะครับ กระจกนะครับจะเป็นกระจกแบบปรับปกตินะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ Apple CarPlay และ Android Auto ครับ สามารถเสียบสายแล้วดู Google Map ผ่านทางหน้าจอได้เลย รวมถึงฟังเพลงผ่านทางมือถือได้ด้วยครับ ตัวพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ MID ครับ แสดงผลทั้งเรื่อง น้ำมัน ทั้งเรื่อง ระยะทางที่วิ่งได้อยู่นะครับ ตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นเกี่ยวกับควบคุมหน้าจอวิทยุทั้งหมดนะครับ ส่วนขวามือจะเป็นตัวควบคุมหน้าจอ MID นะครับ ส่วนตัวแอร์ครับจะปรับด้านล่างของตัวหน้าจอวิทยุนะครับ ซึ่งแอร์เนี่ยจะเป็นแอร์แบบหมุนมือนะครับ จะปรับความแรงได้ 4 ระดับนะครับ พร้อมกับปรับความเย็นได้ด้านขวามือสุดนะครับ ตรงนี้จะเป็นสำหรับเปิดฝากระโปรงหน้า แล้วก็สำหรับเปิดฝาถังน้ำมันนะครับ รวมถึงสามารถปรับความสูงของไฟหน้าได้ครับ ตัวนี้สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ 3 โหมดนะครับ มีโหมด Eco โหมด Normal และโหมด Power ครับ แต่จะมีปุ่มให้กดอยู่ 2 ปุ่มครับ คือปุ่ม Eco และ Power ครับ เมื่อกดซ้ำลงไปครั้งหนึ่งจะกลับมาเป็นโหมด Normal ครับผม ในส่วนของการปรับที่นั่งผู้โดยสารนะครับ ตัวนี้จะเป็นปรับแบบแมนนวลอยู่ครับ คือเป็นตัวก้านดึงนะครับ ลำโพงตัวนี้จะมีทั้งหมด 4 จุดนะครับ จะมีลำโพงด้านหน้า 2 จุด และด้านท้าย 2 จุดครับ การตกแต่งภายในนะครับ ก็จะคาดด้วยสีขาวสลับดำนะครับ บริเวณข้างประตูนะฮะ ตัวนี้มี Safety Belt ครบทุกตำแหน่งนะครับสำหรับผู้โดยสารฮะ รวมถึงสามารถดึงพนักตรงกลางออกมาเพื่อเป็นที่วางแก้วและวางแขนได้ครับ เครื่องยนต์มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ กำลังสูงสุด 150 แรงม้า ที่ 3,400 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 343 นิวตันเมตร ที่ 2,800 รอบต่อนาทีครับ สำหรับ Revo Z Edition นะครับ มาพร้อมกับช่วงล่างแบบ Suspension นะครับ สามารถเติมน้ำมันดีเซล B7 ได้ครับผม
สำหรับใครที่สนใจนะครับ เริ่มต้นดาวน์0บาท ผ่อน 8,900 บาทเท่านั้นครับ สนใจติดต่อได้ที่เพจ โตโยต้าโปรดี นะครับ